เสร็จแล้วก็ต้องมาใส่เฝือกยาวแบบนี้นะก่อนที่จะไปผ่าตัดนะ เพื่อให้ขามันนิ่งไม่ส่ายไปมานะแล้วก็ ลดการขยับนะก็จะลดอาการปวดได้ แล้วใส่เฝือกอย่างนี้รู้สึกดีขึ้นไหมคนไข้
ดีครับ
ดีขึ้นเนาะไม่ไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บน้อยลงว่างั้นเถอะอืมนี่ฮะ
ขยับไม่ได้
อืม ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆอ่ะนี่สำหรับเคสนี้ก็ กระดูกอ่าหัก มาแล้วก็ใส่เหล็กไปแล้วนะผ่านไปสัก สองสาม เดือนก็ กลับมาหักซ้ำนะ คนไข้ใส่เหล็กไปเดือนไหนครับ
เดือนเมษาครับวันที่
เดือน
สิบห้าครับ สิบห้า
กลางเดือนเมษาเออ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุอะไรครับ
รถชนครับ
รถชน ใส่เหล็กจะ จากที่ไหนต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดครับ
อืม แล้วมันเริ่มมีอาการอะไรนะถึง
เริ่มมีอาการปวดแล้วก็บวมครับเดินเดินเยอะหน่อย
อืมเดินเยอะ
ครับ
เดินแล้วใช้ไม้ค้ำยันไหม
ใช่ครับทำงานครับ
อ๋อ เดินทำงานด้วย
เดินไปห้าง
แต่ว่ามันก็เผลอลงน้ำหนักด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่านี่แหละเพราะว่ากระดูกหักแล้วมัน ยังไม่แข็งแรงนะ แล้วคนไข้น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
เก้าสิบแปดครับ
เก้าสิบแปดก็เกือบร้อยโลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะ หักซ้ำได้เนี่ย อาการเริ่มแรกมันคือเป็นยังไงรู้สึกยังไง
ปวด ปวดแล้วก็บวมนอนไม่ได้เลยคืนนั้นแบบทั้งคืน
อ๋อปวดปวดมากขึ้นเลยตรงนี้เลย
ครับ
อืม นะฮะนี่แหละอาการของคน ที่ มีปัญหาเรื่องของเหล็กหักนะฮะ อ่ะเดี๋ยววันนี้หมอก็จะให้ใส่เฝือกแล้วก็จะ ผ่าตัดใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม โอเคโอเคเดี๋ยวไปดูฟิล์มกันว่า มันหักกันยังไง อ่ะเรามาดูฟิล์มกันนะว่า โอ้คนนี้หักสองจุดเลยนะนี่หักสองจุด แล้วใส่เหล็กไปนี่ เห็นไหมเนี่ยหัวน็อตขาดหมดเลยนะหัวน็อตขาดหมดเลยเนี่ย เนี่ยด้านบนเนี่ย สี่หัวน็อตขาดหมด มันไม่เพียงพอครับเพราะว่า เคสนี้น้ำหนักเยอะด้วยนะกระดูกหัก เป็นท่อนด้วย นะเนี่ยเนี่ยเป็นมีชิ้นลอยอยู่ตรงกลางนะ เพราะฉะนั้นเคสนี้การที่จะ ลงน้ำหนักหรือว่าการที่จะเดินอะไรเงี้ยต้องได้รับอนุญาตจากแพทย์ก่อนนะฮะแพทย์ที่รักษา ว่าท่านจะบอกได้ว่า กระดูก ติดดีพร้อมลงน้ำหนักหรือยัง นะ ถ้ามาลงน้ำหนักก่อน ก็จะเกิดปัญหาแบบนี้แหละนะ อ่ะก็แบ่งปันกันนะสำหรับคนที่ อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับใส่เหล็กแล้วมันหัก อืมมันหักยังไงนะนี่ฮะ หัวน็อตหลุดนะหัวน็อตขาดเลย นะอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ